DuoCore ตอนนี้พบกับ
Google เตรียมเลิกจ้างพนักงานชั่วคราว10,000ตำแหน่งครับ
ข่าวลือ Facebook จะซื้อ Twitter
ข่าวลือ Microsoft จะเปลี่ยนชื่อ Windows Live Search
Gmail ก็มีธีมแล้วนะ
และประเด็นร้อนซอฟต์แวร์ก๊อปปี้ดีจริงเหรอ
ครับ ไปดูกันครับ ทำอะไรคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
DuoCore
การวงการไอทีในบ้านเรานะครับ
ตอนที่ 92 แล้วครับ
ครับพบกับผมนะครับก้าครับ
ออยครับ
กับเรื่องราวไอทีที่มีคนเอามากที่สุดในรอบสัปดาห์ครับผม
ปากกา จ้ะคุณกล้าทำไม เปลี่ยนไป
เฮ้ยไม่เปลี่ยนคุณจำอะไรผิดหรือเปล่า
ช่วงนี้นอนไม่ค่อยพอ
ผมก็เป็นอย่างนี้ของผมตลอด
มึนๆเบลอๆโทษนะครับ
คุณแบบ in love หรือเปล่าเห็นโลกเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้
ไม่มัวแต่ไปดูไอ้เจแปน ไอดอลมาก
<laughs> เราก็กำลังจะมุ่งสู่วงการบันเทิงนะครับ
ใช่ เขาก็กล่าวว่าจะออกจากวงการจะบ้ากล้าไม่ใช่ได้อย่างงี้
อ๋อเหรอ
มันหลอกเป็นตุเป็นตะ
สวัสดีครับยามาพีครับ
เครียด ก็ คุณมาร์คแห่ง blognone.com
สวัสดีครับ
ครับก็มา จริงๆก็มาดูว่าคอคัน
เอ๊ะชื่อผมชื่อก้า
คุณกล้าแห่ง blognone.com นะครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ
เอากล้าก็กล้า
แลกหุ้นกันนิดหน่อยไม่มีอะไรหรอก
ก็สวอปกันนะครับ
โอเคครับ
นี่คุณต้องแจ้งตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะ
กลตไม่ใช่ตลาดหลักทรัพย์แม
เอาไม่ใช่เหรอ
่ เออ
จำผิด
อืม
ครับก็
ก็
เดี๋ยวต้องแนะนำตัว ต้องแนะนำให้ผู้ชมดูว่าคอทางบ้านได้ทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่า
ผม อ่าฮะ ครับว่า คุณกล้าทิ้งเราไปแล้วนะครับ
นะครับก็
คือแบบทะเลาะกับคุณออยรุนแรงมากนะครับแล้วก็เลยแบบ
ไปอยู่กับริว
ถึงเวลาต้องแยกทาง
ต้องไปอยู่กับริวแทนผมว่าดีกว่า
เมื่อรักเก่ามันจืดจาง
ไม่ใช่ก็คุณกล้านะครับก็ไป
อ๋อ
เตรียมเขาเรียกอะไรเตรียมตัวเข้าสู่ร่ม
สกาวพัดใช่ไหมเรื่องมันแยกยากเหมือนกันนะ
แล้วก็ ร่ม อะไรนั่นแหละ
เอาเป็นว่าไปบวชนะครับดื่มด่ำพระศาสนานะครับ
จะไปบวชนะครับก็ ขอลาบวช
ก็ ผมก็มาทำหน้าที่แทนนะครับ
ครับ
ก็กะว่าจะยึดไปเลยนะครับก็ต่อไปจะเป็นรายการเดี่ยวนะครับ
เดี๋ยวต้องไปโอ้โหเดี่ยวเลยเหรอ
เดี๋ยวจะคัดคนนี้ออกไปนะ
ไม่ คู่นี้ยังโอเคนะคุณเดี่ยวนี่เริ่ม
อ๋อ เหรอโอเคโอเค
เฮ้ยรู้สึกคิดผิดแล้ววะ ครับก็มาจะมาแทนช่วงที่คุณกล้าไปบวชนะครับ
ครับผม
ก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
รู้งาน
ขอพวงมาลัย ดอกดาวเรืองใช่ไหม
อะไรนะเอาเลย
แบงค์แบงค์แบงค์
แบงค์ร้อยแบงค์ 500 แบงค์เทาก็ได้
แบงค์แบงค์เทาแบงค์เทา โอเค
รักน้อยๆแต่รักนานๆ
นะฮะหรือเป็นพวงมาลัยเช็คก็ได้แล้วนี่โอ้ย
เช็คเด้ง นะครับก็ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม
เข้าเรื่องดีกว่านะครับ
ข่าวดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ดูคอไม่ได้ทำตอนปกตินานแล้ว
อ่าฮะนะครับ
เดี๋ยวเขาอาจจะตกเทรนด์
ครับผมก็เทรนด์ตอนนี้พูดถึงเทรนด์ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร
จะเรียก
จะดังเหมือน
เหมือนว่าจะเรียกว่ามันเทรนด์ได้ไหม
ก็เป็นสถานการณ์โลกแล้วกันนะฟังดูดีมีสาระนะครับก็วิกฤตเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นผลกระทบ
ใช่
มากมายนะครับ
ครับ
ก็บริษัทรถยนต์ปลดบริษัทการเงินปลด
ปลด เจ๊ง
อเมซอนปลด Yahoo ปลดนะครับ แต่
มีอยู่ไม่กี่เจ้าที่เรายังเชื่อว่า
ใช่ไหมบริษัทไหนที่มันคิดว่าแบบการเงินมั่นคงมากในที่สุดในช่วงนี้
อันที่ดังที่สุดที่เราคุ้นเคยกับ Google
เฮ้ยจริงเหรอแน่ใจนะ
เอาผมจริงๆผมคิดนึกถึง Microsoft ก่อน
อืม
ผมว่าได้ยินว่า Google กับ Microsoft ผมยังไม่ค่อยได้ยินข่าวเรื่อง
เรื่องการปลดคนงานใช่ป่ะ
ปลดหรือลดคนหรือลดรายจ่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว
นั่นสิ ไม่น่าเชื่อ
หมื่นตำแหน่ง
ก็ Google ครับเตรียมเลิกจ้างพนักงานชั่วคราว 10,000 ตำแหน่ง 10,000
10,000นะครับ
10,000 เอง
เฮ้ย10,000นั่นแสน
อ๋อ 10,000
โอเคนะครับก็
คือทำไมมันต้องเยอะขนาดนั้นนะ
ตามข่าวที่มีนะครับเขาบอกว่า Google เนี่ยมีพนักงานที่ แสดงแบบว่าต่อ เขาเรียกอะไรอะ กรมทะเบียนที่เป็นรายงานรายปีครับ
กรมทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็น
ขึ้นทะเบียน
ลูกจ้าง
ว่ามีพนักงานทั้งหมดประมาณ 20,000 คน
ครับ
นี่คือพนักงานประจำนะฮะส่วน พนักงานแต่ว่ามีพนักงานที่ทำงานจริงๆทั้งหมดเนี่ย 30,000 คนส่วนที่เกินมา 10,000 คนเนี่ยเป็น
หลบหนีเข้าเมือง
ไม่ใช่แล้ว
ไปพม่า
ไม่ใช่กะเหรี่ยง
ไปพม่า ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เขาเป็น
ก็คุณบอกเองว่าเขาขึ้นทะเบียน 20,000 และอีก 10,000 มาได้ไงอ่ะ
โอเคโอเคเป็นพนักงานชั่วคราวนะครับ
อ๋อเรื่องข่าว
ก็แบบว่าอารมณ์แบบเซ็นสัญญาไปเป็นรายปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพวก contract
เป็น contract นะครับ contract นี้ไม่ใช่ว่าเป็นแบบ พวกพนักงานทำความสะอาดอะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งหมดครับคือบางทีก็เป็นแบบพวก
พวกโปรแกรมเมอร์พวก
ราคาแพงๆเลยนะครับที่ว่า
สูง
แบบ professional สุดๆเนี่ยนะครับแล้วพวกนี้ก็จะกินเงินเดือนเยอะกว่าสัญญาปกติเพราะว่าเป็นพนักงานชั่วคราวเนี่ยเขาไม่ได้มีรายได้พวกสวัสดิการนะครับ
เข้าใจหุ้นเฮิร์นอะไรก็ไม่ได้
เราจะต้องพวกนี้ก็ต้องอัดเงินเดือนเยอะทีนี้อัดเงินเดือนเยอะเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็สูงตามนะครับ Google ก็เตรียมจะปลด1ตำแหน่งเอ้ย10,000ตำแหน่งนะครับ
หมื่นมันเกือบ 30% เลยนะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ก็แสดงว่าอาจจะเป็นได้ว่าเมื่อก่อนคือโตเร็วเกินไปหรือเปล่า Google จ้างแหลกอะไรอย่างนี้เปล่า
เป็นไม่ได้
ชอบถึงเวลาก็ถึงโชคถือโอกาสนี้ปรับลด
หรือไม่ก็อาจจะได้ของครบหมดละเขี่ยทิ้ง
อ๋อเป็นไปได้นะครองโลกได้แล้วนี่นะ ใช่ไหม
นะเจ๊งไปตั้งหลายอัน
เออ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะ Google จะมีประสบปัญหาทางการเงินจริงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าราคาหุ้นอะไรเงี้ยดิ่งเหวมากเขาบอกว่าตอนนี้ต่ำกว่า300เหรียญละ
อ๋อคุณมีหุ้นป่ะ
ไม่มีครับ
อยากได้ป่ะ ก็อยากอยู่
อยากอยู่ว่าให้ตอนนี้ก็เอา
<laughs> ถึงจะตกก็เอาจะขอคุณ Google เท่ๆหน่อยก่อน
เคยคุยกับพี่อ้อ Google อย่างเงี้ยครับที่เขาที่ทำงานที่ Google เขาก็จะมีหุ้นมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
บอกขอหุ้นหนึ่งเป็นเกียรติเป็นสี
เออเขาก็บ่นว่าหุ้นตก
อื
อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนตั้ง600ทีนี้300
ม อืม
ก็เซ็งกันตามไป
เฮ้ย300นี่ตลาดหุ้นไทยนะเอ้ย400
ไม่ใช่นั่นมันจุดคุณไม่ใช่ตัวดัดไอ้ตัวนั่นไม่แต่ว่าถ้า
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วอย่าง Microsoft เนี่ยผมยังไม่ได้ยินข่าวเขาปลดเลย
เฮ้ยปลดบิลเกตคนเดียวไง
คนเดียวนี่
โอ้โหแบบ
สถานการณ์การเงินนี่
เบาเลยวุบเลยอะ
อ๋อบิลเกตนี่ตัวใช้เงิน
เงินบิลเกตก็หายไปด้วยเลยอะไม่ใช่ละ
เออจริงว่ะไม่คือ ผมตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า Microsoft ถือเงินสดค่อนข้างเยอะหรือเปล่า
ใช่ก็เป็นไปได้นะครับ
เพราะช่วงที่กำลังจะควักไปซื้อ Yahoo อ่ะคือเตรียมเงินสดเยอะมาก
อืม ก็เป็นไปได้ครับ
ก็เลยแบบค่อนข้าง stable นิดนึง
อืมน่าสนใจมากเดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่า ในช่วงเร็วๆนี้เขาว่าปีหน้าเผาจริงใช่ไหม
ปีหน้าของจริงอย่างนี้เมืองไทย
อ่า ก็รอดูว่า Microsoft จะอยู่ทนเผาจริงไหวหรือเปล่า
ก็ถ้าทนก็ต้องสู้ฮกแหละแม่ง
นั่นนะครับ
นอกจาก อึดแล้วยังถึก
โอเคมาข่าวต่อไปไหม
ได้จ้ะ
โอเคนะครับข่าวต่อไปนะครับก็มีข่าวลือว่า บริษัท .com ที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้และหลายๆคนก็ใช้กันอยู่นะครับ
ครับ ครับ
นั่นก็คือ
ทวิตเตอร์
เฮ้ย
ไม่ใช่
สำเนียงอะไรเนี่ยฮะ
จู
โอ้ย นั่นแหละครับผมแปลไม่ออกนะครับ
อ๋อ มันร้อนทั้งสองเจ้าเลยครับ
ครับก็
อย่างเจ้าแรกก็คือ Facebook
Facebook นะครับ Facebook ก็คือ
ครับ
Social Network
ขนาด
ที่ตอนนี้คงใหญ่ที่สุดในโลกแล้วหรือเปล่า
เกือบแล้วเขาบอกว่าไล่ไล่บี้กันแล้วใกล้ๆครับผัดกัน
น่าจะไล MySpace นะครับ อือฮึ
กับ Twitter
ครับก็Facebook ก็ขึ้นมาก่อนล่วงหน้าประมาณ 2-3 ปีแล้วก็ไปรุ่งไปแล้วนะครับมีรายได้มากมายมหาศาลนะครับ
อือฮึ
ส่วน Twitter ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ
ว่าคนใช้เยอะแต่
อ่าฮะ
ยังอาจจะยังไม่ค่อยทำอะไรได้
ครับผมก็มีข่าวลือว่าFacebook เสนอซื้อ Twitter นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าไม่ได้ซื้อเป็นเงินสดเสนอโดยการแลกหุ้นมูลค่า500ล้านเหรียญ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แต่ว่า Twitter ปฏิเสธนะครับยิงอะ
ไม่เอา ไม่ก็เป็นผมก็ไม่เอามาแลกหุ้นอะไร500 ล้านเอาเงินสดไปได้เหรอ
ก็ไม่มีไงแบบรัดเข็มขัดเอาเงินลงไปก่อนอะไรเงี้ย
แหม คือไม่ใจเลยอ่ะไอ้มาร์กอ่ะ
มาร์กไหนอะ
<laughs> ไอ้มาร์คพีคไม่ใช่ไอ้มาร์ค
มาร์คมิดูก้าหรือเปล่า
มาร์คมันนามสกุลเลยวะ
มาร์คซักเคอร์เบิร์ก
เออมาร์คซักเกอร์เบิร์กของ Facebook ที่เป็น CEO ไม่ใจอ่ะแบบทำธุรกิจไม่ใจเลยเอาหุ้นเอาหุ้นมานะตัวแต่ตอนเนี้ยเศรษฐกิจดับ
เอาใบหุ้นไปก่อนนะเป็น
อืมเขาไม่มีเงิน
ของมั่น
ของมัน
ถอนมั่นได้เปล่า
ไม่ได้อะ
คืนขันหมากอะไรอย่างเงี้ย
ให้แล้วให้เลย
แต่อันนี้ยังเป็นแค่ข่าวลือนะครับเพราะว่าปกติดีลประมาณนี้ก็ ไม่สำเร็จก็ไม่ค่อยเปิดเผยกันเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ
ครับก็เห็นว่าเขาล่ำๆว่าจะซื้อมาหลายรอบ นานแล้วทีเดียวก็ถึงมีข่าวหลุดออกมา
อืม คุณออยชอบล่ำๆเหรอครับ
นี่คุณผมว่าคุณดูไอ้ดีวีดีเมื่อกี้มากเกินไปแล้วพอเขาถอดเสื้อนิดนึงนี่ตาลุกวาว
โหมันเป็นการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่ครับเราก็ไม่เคยดูไอดอลญี่ปุ่นมาก่อนเลยครับเปิดหูเปิดตามากครับ
เป็นไอดอลญี่ปุ่น เป็น
สนใจก็ไปดู DVD คอนเสิร์ตของอะไรนะยามะพีใช่ไหม
ไม่
News ใช่ไหมวง News นะฮะก็
ชื่อวงอะนิว มีซับไตเติลไทยด้วยนะ
มีซับไตเติลไทยนะครับ
ไม่ผมว่าผมดูแล้วเอ้ยรู้สึกว่าศิลปินเขา ค่อนข้างจะ
ค่อนข้างจะหล่อล่ำ
ไม่ใช่ คือมีความสามารถแหละ
อ๋อเต้นไปแบบไม่ lip sync ด้วย
เต้นไปร้องไปไม่ lip sync แล้วแบบร้อง
คุณทำได้แบบลองกระโดดกระโดดแล้วพูดไปด้วยสวัสดีครับ DuoCore ครับ
สวัสดีครับดูคอครับไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เราก็ทำไม่ได้แต่จะพยายามอยู่เพราะว่าเราตั้งเป้าว่าจากวงการไอทีต่อไปแล้วเราจะเข้าสู่วงการบันเทิง
บันเทิงนะครับ ต่อไปก็ตรงนี้ก็จะไม่ใช่เป็นคุณออยอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีสาวๆน่ารัก
แล้ว ก็สาวไปแทนนะครับแล้วผมก็จะไปยืนเต้นกลางโตเกียวโดม
โอ้โห อะไรนะ
ถ้า
โตเกียวโดม
รู้แล้วว่าอยู่ที่โตเกียวโดมไม่ต้องบอกก็ได้
อ๋อเฮ้ยนี่เราเข้ารายการบันเทิงแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวกลับโอเคข่าวต่อไปนะครับ
โอเคโอเค โทษ จบข่าวเฟซบุ๊กจะซื้อ Twitter คือจะไม่สำเร็จ
ซื้อไม่สำเร็จนะครับก็จบแค่นี้นะฮะ
แค่นั้นเอง
ก็เดี๋ยวซื้อสำเร็จเดี๋ยวมันก็มาใหม่เองนะครับ
ไม่อย่างนี้สุกี้เขาไม่โกรธเลยว่าจะมาซื้อ Twitter เขาเนี่ยเขาต้องปกป้องออกมาต่อต้านประท้วงการเข้าควบรวมกิจการ
ผมกำลังคิดว่ามันเป็นทฤษฎีสมคบคิดเปล่าสุกี้แอบไปมีหุ้นใน Facebook เรียบร้อยแล้วสั่งบอร์ดบอกเฮ้ยซื้อหน่อยเด้อะไรเงี้ย
เหมือนที่ เหมือนที่ข่าวก่อนหน้าที่มีข่าวว่าสุกี้ถือหุ้นใน Twitter
ให้ข่าวนั้นผมเขียนเองแล้ว
คุณน่ะ
<laughs> จับได้แล้ว
ไปนี่เขาเลยเชื่อเลยเนี่ยว่าสุกี้ถือหุ้น Twitter อยู่เพราะว่าเป็นซีล็อกใช้ขนาดนั้น
อาจจะได้จริงๆก็ได้นะใครจะไปรู้นะ
มาช่วยมาทำ community ในเมืองไทยให้ดัง
โอเคข่าวต่อไปนะครับ
อันนี้ก็ข่าวลือเหมือนกัน
ก็เป็นเว็บ Search Engine อันดับ 3 ของโลกนะครับแต่ว่าเมืองไทยไม่มีใครใช้เลยมีหรือเปล่า
3 นี่พี่อันดับ2ยังไม่ค่อยจะมีคนใช้เลยคุณน้อยมาก
ชื่อของมันก็คือ Windows Live Search นะครับก็
Live Search ของ Microsoft ไปแหละ
มีข่าวลือว่า Microsoft จะเปลี่ยนชื่อนะครับ
รู้ว่าชื่อเนี่ยมันไม่เป็นมงคลไม่ใช่
มันยาวไปนะครับ
ก็จะเปลี่ยนให้สั้นลง
AIR ก็ Windows Live Mail Windows Live Space Windows Live
Windows Live Windows Live Messenger
อะไรอย่างเงี้ยนะครับยาวไปนะครับ
Windows Live OS
อ่าฮะ
ไม่มีใช่ไหม
ก็ ชื่อใหม่นะครับก็เป็นข่าวลือมาว่านะครับข่าวลือนะครับยังไม่ใช่ข่าวที่ confirm นะครับบอกว่าชื่อว่าคุโมะนะครับ KUMO เป็นภาษาญี่ปุ่น
คุ โมที่เป็นโรงเรียนสอนคณิต
ไอ้นั่นมันคุมง
จินตคณิต ไม่ใช่ เฮ้ยทำไมมันตั้งชื่อคล้ายๆกันวะ
ก็ผมคิดว่า Microsoft อาจจะมีผู้บริหารญี่ปุ่นขึ้นมามีอำนาจแล้ว
ไอ้คุมงมันภาษาอะไรญี่ปุ่นเหรอหรือเกาหลี
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
นะครับ ก็ชื่อคุโมะแปลว่าเมฆหรือแปลว่าแมงมุมนะครับก็แปลได้ 2อย่างนะครับ
ตกลงมันจะเอาอะไรกันแน่จะเมฆหรือ
โหแบบเมฆก็ cloud คุณโอ้โหกำลังดัง
คลาวอ๋อแมงมุมก็ spider อ๋อเว็บอ๋อ
Spider Crawler ไงโอ้โหเขาล้ำลึก
ล้ำลึกจริงๆเฮ้ยผมขอโทษจริงผมไม่รู้จริงเดี๋ยวผมต้องไปลงคอร์สภาษาญี่ปุ่น101
ล้ำลึกคุณช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยเนี่ย ล้ำลึกนะครับ นั่นสินะครับ
อยากไปเรียนเหมือนกันนะเนี่ย
หาติวเตอร์ส่วนตัวดีกว่า
เขาว่าวิธีเป็นภาษาพวกนี้ที่เร็วที่สุดก็คือต้องไป
ไปอะไรครับ
ไปเรียน
กับ
กับเจ้าของภาษาสิ
อ๋อโอเคโอเค
คุณอย่าให้ผมหลุดอะไรไป
คุณผมคิดว่าคุณแบบอยากฝึกเป็นยามาพีอะไรอย่างงี้ใหญ่ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ่าฮะ
รู้จักแต่โออิชิ
ไม่ใช่ ชาบูชิอ่ะ
ชาบูชิซุกิชิซุกิ
พอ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 
โออิชิ ไม่ได้
ก็ตอนนี้ทำไมวันนี้มีแต่ข่าวเลย
ก็ไม่รู้ดิช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มันก็มีแต่ข่าวหรือเพราะข่าวส่วนใหญ่มันจะหนักในเรื่องเศรษฐกิจหรือไม่ก็เป็นเรื่อง บ้านเมืองของเรา
อ๋อคิดว่าข่าวดาราเลิกกันอะไรทำนองนี้ไม่มีใช่ไหม
เอ้ย ไม่ยังไม่มีด้วยมีด้วยผมตกข่าววะ
ยังไม่มีเอาเราจะมุ่งข่าวดาราไม่มีผมมั่ว
อ๋อ
อ่ะข่าวต่อไปดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา
นี่วันนี้ผมต้อนรับคุณเลยเนี่ยผมตัดข่าวจาก blognone ทุกข่าว
ก็เขาจะได้รู้ไงว่าคนอ่านจะได้รู้ว่าดูว่าคอโดนซื้อแล้วอะ ไม่คุณ
อ๋อเริ่มมา interfere เนื้อหาแล้ว
เออเฮ้ยออยถูพื้น
ครับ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 ได้ครับพี่เอาพื้นมา
ดีมาก
อ่ะอะไรครับคุณครับเดี๋ยวไป
ข่าวต่อไปดีกว่าเสียเวลานะครับก็จริงๆก็เป็นข่าว ค่อนข้างเล็กนะ
ค่อนข้างเล็ก
ดูไม่มีอะไรเลยนะถ้าเป็นเจ้าอื่นทำนี่แบบมันคงแบบ
เป็น โหมันคงไม่เป็นข่าวอะ
แต่ว่าพอแบบเป็นเจ้านี้นี่ดังระเบิดอะ
อะไรเล็กๆแต่ว่ามีผลกระทบต่อผู้ใช้จำนวนมหาศาล
อ่าฮะ ก็คือ
Gmail Gmail
Gmail มีอะไรครับ
มีธีมแล้วจ้า
ธีมคืออะไรครับ ชุดตกแต่ง
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า Firefox ก็แปลอย่างนี้นะ Firefox ภาษาไทยคุณ
ผมไม่ได้แปลส่วนธีมว่ะ
เขาใช้คำว่าชุดตกแต่ง
มันให้ผมแปลเฮลอะไรก็ไม่ เหมือนพวกชุดแต่งรถ
ติดสปอยเลอร์อย่างเงี้ย
ธีมนะครับก็อารมณ์ผมว่าเด็กเล่นไฮไฟคงแก้ธีมคงรู้จักอ่ะ
เฮ้ยผมว่ามันดีมากนะผมคิดว่าสาวๆไฮไฟนี่เขียน HTML ไม่เป็นแต่เขียน CSS เป็น
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
เพราะต้องแก้ธีมไง
ไม่เออวะเขาให้คนอื่นเขียนเปล่าไม่ใช่ธีมฟรีเหรอส่วนใหญ่
เฮ้ยคุณดูถูกสาว เมืองไทยมากเกินไปแล้ว
แสดงว่านี่นอกจากว่าเขียน CSS เป็นแล้วเนี่ยยังทำตกแต่งรูปภาพทำ Photoshop Retouch
โหแน่นอนอะ slice.com นี่
ฟิงไฟ
เซียนมากหลับตาทำได้
เออเฮ้ยผมว่ามันอาจจะผมตกยุคแล้วว่ะ
เอ้ยต่อไปเขาอาจจะหันมาทำธีมให้ Gmail ก็ได้นะ
เออผมพยายามเข้าไปดูไม่รู้ไม่เห็นมันบอกว่าสามารถทำธีมเองได้เลย
ก็แต่ว่ามีธีมที่สาวๆน่าจะชอบใช่ไหม Cherry Blossom
Cherry Blossom
สีชมพูนะครับมีลายซากุ้ระอยู่เบื้องหลังนะครับ
ดอกไม พลอยเชีย
คุณออยใช้ธีมอะไรครับ
ผมใช้ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้อะ Morning อะไรวะ
โหยของผมใช้ลายก้อนหินน่ะ
เดี๋ยว มีคนบอกให้ผมใช้ ไอ้ธีมนินจาผมก็ไม่รู้มันเจ๋งตรงไหนนะ
แต่ว่าที่เราเตรียมตัวกันก่อนเข้างานนี่ธีมนี้น่ารักมากเลยใช่ไหมครับธีมที่เป็นรูปยีราฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ bus stop
อ่าฮะ นะครับก็จะมียีราฟแทรกมา
ยีราฟแทรกตรง sidebar ให้มันดูห่างๆอ๋อผมใช้ T House จำ
นะครับไม่เหมือนธีมทั่วไปนะครับ
ชื่อได้ T House
Tea House นะครับ
ก็ลองเปลี่ยนดูมีค่อนข้างเยอะทีเดียว2 4 6
ก็แก้เบื่อนะครับก็
30กว่าธีม
อาจจะไม่มีผลต่อการทำงานสักเท่าไหร่แต่ก็เอาไว้สนุกสนุกโชว์เพื่อนนะครับ
แต่ผมว่าไอ้ธีม Terminal มีผลต่อการทำงานแน่นอนครับมัน
พิมพ์ได้เร็วขึ้น
ไม่ใช่ ต้องลองดูธีมชื่อ
Terminal
Terminal
Terminal ที่เป็นสีเขียวเขียวดำนะครับเหมือนกับ Terminal เมื่อก่อนเฮ้ยน่ารักมากเลยนะ
เขียว จอเขียวเลยอ่ะ เป็น ASCII
โลโก้ Gmail เป็นตัว
เป็น ASCII
ASCII ด้วยนะ
น่ารักดี
น่ารักมากเลยนะครับ
เข้าใจเอาใจ geek นะ
อ่าฮะ อ้าวข่าวต่อไป
ข่าวนี้จะเรียกว่าข่าวก็ไม่เชิง
ก็เป็นผมคิดว่าเรียกว่าเป็นอะไรดีการแสดงความเห็น
ผมว่าค่อนข้างคือเข้าไปอ่านที่บอกนอนแล้วเอ้ยคนแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ตอนนี้เท่าไหร่ละหลายร้อยอะ
300กว่าเกือบจะ400แล้วมั้ง ไม่รู้ว่านี่เยอะเยอะที่สุดตั้งแต่มีมาหรือเปล่า
อ๋อก็จริงๆเยอะที่สุดนี่ตอนรัฐมนตรี ICT แต่นั้นคือการลงชื่อครับ เป็นลงชื่อครับก็อาจจะไม่ได้เป็นพิมพ์คุยกันนะครับ
อ๋อลงชื่อ เข้าใจ
ก็เป็นประเด็นล้อนะครับก็คือกระทู้ว่าซอฟต์แวร์ Copy ดีจริงเหรอนะครับโดยคุณเนตตี้นะครับ
ครับ ฮะ
ก็คือประเด็นก็คือคุณเนตตี้เสนอว่า ซอฟต์แวร์พันทิปเนี่ยมันมีความเสี่ยง
มีไวรัส
ที่จะโดนโทรจัน
โทรจันฝังตัวอะไรเงี้ย
นะ ครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่
ที่ถูกลิขสิทธิ์
ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยบางตัวก็มีราคา ลงมา
อย่างเขายกตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่นเขาไปซื้อไอ้
อยู่ในพอ
Microsoft Office Home and Student Version 2007 เนี่ยครับก็ซื้อ
ครับ
3,000 ลงได้3เครื่อง
อือฮึ
ก็เฉลี่ยเป็นเครื่องละพันเขาก็มองว่าเอ้ย แทนที่เราจะต้องไปเสี่ยงกับเจอโทรจันเจอไวรัสเจออะไรเงี้ย backdoor อะไรเงี้ยก็ซื้อสู้
ครับผม
ซื้อ
ให้คุณใจเย็นๆ
เมื่อกี้ติดภาพยามาพีถอดเสื้อ ช็อก ไม่ใช่สู้ซื้อซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ในราคาที่เหมาะสมและลงเงี้ยมันสบายใจกว่าเยอะ
ก็ผมเห็นรู้สึกโปรแกรมพวกแอนตี้ไวรัสบ้านเราก็ขายกันถูกหรือเปล่า
เออผม
พวก Bitdefender อะไรเงี้ยใช่ไหม NOD
แพนด้า
32อะไรเงี้ยก็ขายกัน
ผมเห็นขายตาม C1 ตาม
เออก็เป็นหลักร้อยนะ
ถูกมาก
นะครับแล้วก็อัปเดตได้ตลอดนะครับก็ดีกว่า crack นะครับ คือ
แต่ตอนนี้มันประเด็นที่เถียงใน
ก็มันก็มีหลายประเด็นนะครับคือ เอาไงอ่ะผมก็คิดว่า สำหรับผมนะที่สำคัญเนี่ยคือคุณใช้ของไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ควรจะยอมรับว่า
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องอ่ะเอออย่างน้อยก็ให้รู้สึกว่าเรากำลังทำผิดอยู่ละอายต่อบาปอะไรนะฮิริโอตปะ
ละอาย เออ
ไม่เคยเรียนพุทธศาสนาเหรอ
อย่าบอกใครนะว่าบวชมาแล้ว ไอ้ฮิริโอตปะนั้นมันอดทนอดกลั้นไม่ใช่หรอวะ
เฮ้ยละอายต่อบาป
อะไรจะบาปอ่ะ
เออผมหรือผมอ่ะก็
ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้อง ถามคุณกล้าที่เขาไปกำลังเข้าสู่ลง
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่าใครมั่วฮะ ก็คืออย่าพยายาม
นี่มันอันนั้นเนี่ย
อะไรนะ
อะไร โอ้โหโทษผมเลยจะพูดว่าอะไรโอตปติกอะไรเลย ช่างมันเถอะ ผมมั่วครับ อ่ะ
อ่ะ
ก็ มันถกกันหลายประเด็นใช่ไหมก็คุณบอกว่าไอความเห็นของคุณก็คือ ไอซอฟต์แวร์เถื่อนเนี่ยใช้
ใช่ก็คืออย่าไปพยายามทำว่าคุณใช้เถื่อนไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
คือผมเห็นเหตุผลทุกคนเนี่ยผมเข้าใจแต่ละคนเนี่ยมีเหตุผลของตัวเองนะแต่ประเด็นคือ
อือฮึ
คุณก็ใช้ของเถื่อนอยู่แล้วมันก็ผิดอยู่แล้วเอาว่ากันตรงๆอ่ะก็ต้องละอายแก่บาปนิดนึงนะ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ ผมก็เมื่อก่อนผมก็ใช้นะแต่ตอนหลังๆนี่ผมก็ แบบว่าก็คิดได้อะมันพวกนี้มันคิดได้เองไม่ต้องให้ใครบอกอะใช่ไหม
เขาเรียกสับจิตสำนึก
เออจิตสำนึกนะครับ
ไม่มีจริยธรรมเหมือนนักการเมืองประเทศสารขัน
ยัง จำได้ว่าตอนนั้นซื้อ โน้ตบุ๊กใช่ไหม Macintosh นะครับแล้วก็
ครับ แถมดู
นี่เลย มันไม่ใช่ <laughs> มันมากับอะไรนะ Mac OS
Mac OS
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น Panther
ครับ
นะครับ 10.3 นะครับแล้ว
ครับผม
Tiger 10.4 ออกนะครับผมก็เดินไปซื้อที่
อ่า
Fortune เดินไปพี่ครับเอา
อืม
Tiger กล่องหนึ่ง5,500เขาก็งงทำหน้างงๆจะซื้อไปทำไม อย่างนี้นะครับ
อ๋อซื้อของลิขสิทธิ์เลย5,500
เฮ้ยผมมีกล่องเก็บไว้เลย
สุดยอดหรอคุณนี่มันเป็นตัวอย่าง
โห เออผม
เดี๋ยวให้ผมให้เหรียญทองและเชิดชูเกียรติมอบโล่ให้ด้วย
นะครับ ขอเหรียญเงินด้วยได้ไหมเอา3เหรียญเลยครบห้อยเป็นจตุคาม
อือหือโอ้โหอย่างนั้นเลย
ก็คือผมคิดว่าคุณ โดยส่วนตัวนะครับเป็นความเห็นของผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับ
ครับครับครับ
DuoCore นะครับเคยมีคนฟ้องนะครับออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมเชื่อว่า
ไม่เกี่ยวหรอกครับ มีอะไรด่ามันครับ
คนที่มีเงินซื้อโน้ตบุ๊ก
ครับ
ประมาณนี้นะครับราคาเดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กสักประมาณ 30,000 40,000 ใช่ไหมครับรุ่น
เดี๋ยวกลางๆ 20-30,000ประมาณนี้
กลางๆ นะฮะ จะ ไม่มีเงินที่ซื้อซอฟต์แวร์หลักพันนะครับ ผมคิดว่าการซื้อซอฟต์แวร์พวกนี้คือการลงทุนนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ productivity จากซอฟต์แวร์เราก็ต้องลงทุนนะครับถ้าเกิดว่า อยากใช้แต่ไม่มีเงินก็มีซอฟต์แวร์อื่นๆอีกจำนวนมากทั้งที่เป็น freeware แล้วก็ Open Source พอเลือกให้ใช้แทนกันได้นะครับทุกอย่างอยู่ที่จิตสำนึกก็ประมาณนี้นะครับ หล่อไหมฟังดูดีไหม
หล่อแสน
หล่อ
คือแต่เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กเขาก็แถม OS มาแล้วนะอย่างน้อย
อย่างน้อยเดี๋ยวนี้ Windows ก็
ก็ดัม
ทุกคนก็ซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นใหญ่ๆมาก็ได้ Windows ถูกลิขสิทธิ์แถมมาหมดนะครับ
ครับ
ส่วน Office ก็ส่วนมากก็พิมพ์งานธรรมดา
ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเทพๆก็เลย
ทำสไลด์อะไรเงี้ยก็ใช้ Open Office ก็เหลือเฟือแล้ว
ใช้ Open Office เจ๋งมากนะเวอร์ชัน3
นะครับ ใช่นะครับ
ของผมนี่
แล้วก็โปรแกรมอื่นๆก็มีอีกเยอะแยะนะครับอย่างตัวที่ยอดนิยมก็คือ WinRAR ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ก็ใช้ 7-Zip แทนได้เกือบหมด
ใช่ 7-Zip ตอนนี้ผมใช้ 7-Zip
นะครับแล้วก็มีอะไรอีก
พวกตัวช่วยดาวน์โหลดอะไรเงี้ยผมว่าใช้
ฮะก็มีเยอะแยะนะครับ
ไอ้แอนตี้ไวรัสก็ใช้ฟรีก็ได้ก็มีไปซื้อเอาเถอะไม่กี่ร้อย
นะครับ
คือแต่ผมก็สารภาพนะ Windows ผมใช้เถื่อนนะ
คิดว่าสารภาพว่าชอบเพียงมาพี
ชอบแพนเค้ก
<laughs> อ๋อชอบแพนเค้กเหรอ
อืม ก็แต่ว่าถ้าเทียบกับเมื่อสมัยเรียนอยู่อะไรเงี้ยผมว่า ซอฟต์แวร์ผิดลิขสิทธิ์ในเครื่องผมนี่ก็หายไปเยอะเพราะผมเปลี่ยนใช้ไอ้พวก Open Source ซะเยอะแล้ว
จริงๆในหลายมหาลัยในเมืองไทยก็มีeducation โปรแกรมนะครับก็ลองสอบถามดูก็บางที license อาจจะได้ก็เป็น license ของสถานศึกษานะครับก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะฮะ
ของศึกษา ก็แจกเยอะนะอย่างตอนคุณไปเรียน ที่อังกฤษนี่มันมี
ก็เขาพวกแจกแอนตี้ไวรัสเขาก็ให้นะเป็น
เขาให้ account ไหม
Norton Enterprise เลยอ่ะ
อ๋อ
เขาก็มีแจกอ่ะ
ของอย่างที่มหาลัยผมเขาเปิด account ให้หนึ่งเลยนะแล้วเข้าไปคือแม่งมี Product Microsoft แทบทุกอันนะที่เป็นเวอร์ชัน
อื ม
สถานศึกษาดาวน์โหลดกลับบ้านไปเลย
อืม แล้วก็มีแคมเปญที่แบบว่าซื้อตรงนักศึกษาซื้อตรงได้ก็มีครับ
ใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่นักศึกษาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็น Ubuntu แล้วพยายามลองใช้อยู่
อ่าฮะ
ก็ค่อนข้างโอนะผมลองใช้ Ubuntu
ก็โอ้ยก็มันผมว่าเครื่องไหนดีนี่คือ smooth เลยนะแบบว่าลงปุ๊บฮาร์ดแวร์เจอหมดอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ผมส่วนตัวผมไม่ได้ใช้อะไรมากอยู่แล้วอะแค่เล่นเน็ต
อ่าฮะ ใช่แล้วคนส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ทำอะไรบ้างเล่นเน็ตเช็คเมล
พิมพ์งานเช็คเมล
ดู YouTube
ทูบไฮไฟ
i5
MSN
MSN นะครับเอ๊ะ MSN นี่เดี๋ยวนี้โปรแกรมพวก Pidgin นี่เจ๋งมากนะครับ Emoticon นี่ทำได้เนียนนะครับแล้วก็ไม่ช้าด้วยนะฮะ
Pidgin ได้ละผมว่าลงนะ Pidgin ลงที8 8 MSN Yahoo Messenger G Talk ทีเดียวได้หมดใน
อ่า แล้วไม่มีโฆษณาแบบ
Pidgin เนี่ย
MSN หรือ Windows Live ของ Microsoft นะครับเร็วกว่ากันเยอะ
รำคาญรำคาญ นะครับ ก็สำหรับผมนะคอมเมนต์หน่อยก็อ่านคอมเมนต์หลายคนแล้วก็ทุกคนก็มีเหตุผล ที่เหมือนอ่านแล้วด่วนเหมือนจะถูกทุกคนเลยนะแต่จริงๆมัน ก็รู้อยู่แล้วว่าทำผิดอะ ผมว่าบางทีมันอาจจะ ถ้าคุณใช้ซอฟต์แวร์ในเชิงทำงานธุรกิจอะไรเงี้ยนะผมว่าก็ลงทุนมันต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องลงทุนอยู่แล้วอะครับส่วนพวกสถานศึกษานี่ก็อาจจะเลี่ยงไปใช้ ตัวเวอร์ชั่นของสำหรับสถานศึกษาก็ได้หรือว่าจริงๆแต่สำหรับพวกนักเรียนนี่ผมเคยได้ยินว่า Microsoft เขาสนับสนุนนะว่าให้ใช้ไปเถอะ
ก็ผมเห็นมีโครงการชื่ออะไรนะ
ไม่ว่า
Dream Park Dream Spark ใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย
ไม่รู้ว่าพวก academic อะไรเงี้ย
Academic มีนะครับลองถามไปยังMicrosoft ดูนะครับ
แต่จริงผมว่าเขาอาจจะดีใจก็ได้นะให้พวกเด็กใช้เยอะๆแล้วโตขึ้นจะได้กลายเป็นสาวก
เฮ้ยคุณไป ให้ร้ายเขา
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ให้ร้ายเขาเออ
เอาโทษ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  แต่ ถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะครับซื้อไม่ได้ก็ไปใช้ตัวอื่นแทนก็ได้ครับมัน
ครับผมก็ทุกอย่างอยู่ที่จิตสำนึกนะครับ
ครับ
อ่ะก็หมดหรือยังประเด็นนี้
ประเด็นนี้หมดแล้วแต่จริงๆก็ถกกันมากเลยแต่ใครสนใจจะเข้าไป ร่วมด้วยช่วยกันถกเนี่ยก็
ก็
เต็มที่เลย
ถกไว้ในบล็อกแล้วก็ลิงก์มาก็ได้นะครับก็เดี๋ยวก็คงมีหลายๆคนที่สนใจตามไปคอมเมนต์กันต่อเองนะครับก็ผมก็ไม่อยากให้เรื่องนี้แบบมันผุดขึ้นมาแล้วมันหายไปก็อยากให้
ก็อยากให้
มันต่อไปเรื่อย
ไม่แต่อย่างน้อยก็ดีนะถ้ามีเรื่องนี้เรสมาทีหนึ่งแล้วก็ทำให้คน
ๆอ่า สนใจประมาณนี้
สนใจแล้วก็เปลี่ยน แนวคิด
ครับ
ไปได้
อือฮึ
ผมว่ามันก็คงเป็นโมเมนตัมไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่า
ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น
ครับก็ โอ้ข่าวหมดแล้วนะครับไม่น่าเชื่อ ครับก็
ตอนหน้า
ตอนหน้าก็
เราก็จะเริ่มแสดงคอนเสิร์ตกันเสียที
เอาเวลาเดี๋ยวตอนหน้าผมจะไปเช่าไอ้เนี่ยตรงเมืองทองอะไรวะเขาเรียกอะไร
Thunderdome
ธันเดอร์โดมใช่ป่ะ
Impact เลยดีกว่า Challenger
เอ้ยมันมีสองอันเหรอ
Arena
เดี๋ยวไปเช่าอารี อิมแพคอารีนานะครับแล้วเดี๋ยวผมกับไม้จะขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ต
Impact Arena ทำไมท่ายกันนะ
ทางนี้
ฟู
เหมือนผมนึกถึงภาพเพื่อนเลยเพื่อน ไปดูยัง
ยังไม่ได้ดู
โหผมไปดูกับกระปุก
เป็นไง
เพื่อน ดูฟรีได้เสื้อด้วย นะครับก็สาวกไปดูได้
โอเคนะครับ
ก็ทำดี <laughs> นอกเรื่องมากเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไงเดี๋ยว
วันนี้
ก็ไปดูคลิปปิดท้ายกันนะครับ
<laughs> ช็อตจบได้อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้เราคุณนี่คุณต้องให้ชินรู้ไหมเรามาเป็นพิธีกร
เฮ้ยผมเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้
อ๋อต้องครับเสียสวัสดีครับ
ครับผมโอเคครับก็ต่อไปดูคลิปปิดท้ายเป็นเรื่องของ
สวัสดีครับ ไอ้ Bike Hero คุณรู้จัก Guitar Hero ใช่ไหม
จักรยานใช่ไหม มี อ่าฮะ
ที่เล่นๆนี่ Bike Hero เด็ดกว่า
Bike Hero ก็เดี๋ยวไปเชิญติดตามดูนะครับก็วันนี้ไว้แค่นี้
เดี๋ยวไปดูคลิปปิดท้ายกันเลยกันครับ ครับก็พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ
นะครับ พบกับ ก้าครับ
คุณจะเอาอีกเหรอ
<laughs> เอาโอเคเลิกได้แล้วใช่ไหมโอเค
แล้วหัวออย
เอาเล่นซะงั้น
นะครับก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
Well, we don't need no one to tell us what to do. Oh, yes, we're on our own, and there's nothing you can do. So we don't need no one like you to tell us what to do. We don't refer to the past, we're showing what we've done. A generation gap means the war is never won. The past is in your head, the future's in our hands. 'Cause I'm a brat, and I know everything, and I talk back. 'Cause I'm not listening to anything you say. And if you can't talk free, you'll see it's no emergency. You'll see I'm not the enemy, just a prisoner of society. Go!
Well, we don't need no one to tell us what to do. Oh, yes, we're on our own, and there's nothing you can do. So we don't need no one like you to tell us what to do. A generation gap means the war is never won. So we don't need no one like you to tell us what to do. 'Cause I'm a brat, that I know everything and I talk back. 'Cause I'm not listening to anything you say. And if you count to three, you'll see I'm not the enemy. Just a prisoner of society, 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 society.